พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วเมื่อมิจฉาทิฏฐิแพร่หลายชีวิตของมนุษย์ก็จะสั้นลงเด็กอายุห้าปีจะรีบแต่งงานสัตว์โลกจะสมสู่การเยี่ยงเดรัจฉานแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าแม่เมื่อมนุษย์ถึงยุคทำลายกันตามที่พระองค์พยากรณ์ไว้เมื่อโลกนี้ใกล้จะสิ้นแสงธรรมมิจฉาทิฏฐิก็ถึงความแพร่หลายเมื่อถึงความแพร่หลายธรรมสามประการคือธรรมราคะวิสมโลภะมิจฉาธรรมก็ได้ถึงความแพร่หลาย หนึ่ง ความกำหนัดในฐานะอันไม่ชอบธรรม สอง ความโลภไม่เลือก สาม ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจผิดธรรมดาเมื่อทำสามประการถึงความแพร่หลายธรรมเหล่านี้คือความไม่ปฏิบัติชอบในบิดามารดาในสมณะในพราหมณ์ความไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเมื่อถึงความแพร่หลายอายุและวรรณะของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอยเมื่อเสื่อมถอยจากอายุบ้างวรรณะบ้างบุตรของมนุษย์ที่มีอายุสองร้อยห้าสิบปีก็มีอายุถอยลงเหลือหนึ่งร้อยปี